ผมเห็นเองนะ
ทางแบรนด์เราโอเค
มาอีตามอีตามเปื่อนนายเนี่ย
มีคนติดต่อเราเอง ว่าไอ้ไงดีก็คือต่อในการลุ่มก่อน
ตามลูกก่อน
ในการลุ่มแบบนี้ คือเกียร์จากหลังข้างบนลงมาเลย
อืมอืม อืม
ซึ่งโป๊กกับนี่แหละก็ซึ่ง
พวกนี้
กับเออฝั่งขึ้น ตรงนี้จะทำเป็นจุดจุดจำหน่ายครับ จุดจำหน่ายขายเนี่ยผลิตภัณฑ์จาก จากจากโรงเรือนครับ เอาขึ้นมาขายตรงนี้ และจะรวมสินค้าโอท็อปของเกาะยอด้วยขึ้นขึ้นมาขายด้วย พื้นที่ก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตร เอาขึ้นมาขายตรงนี้ <coughs> แล้วก็จะคิดว่าจะทำเป็น ศูนย์การเรียนรู้ครับ ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยอาจจะมีฟาร์มผักเล็กๆสักสองสามอย่างก่อนมะเขือเทศอะไรเนี่ย <coughs> แล้วก็ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ ขึ้นมาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมฟาร์ม ชมฟาร์มแล้วก็เรียนรู้ ตรงนี้ก็เป็นจุด วัดแหลมพ้อครับ วัดแหลมพ้อเป็น สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเกาะยออยู่ใกล้ ด้านหน้านี้จะเป็นถนนสี่เลน ด้านตรงโน้นก็เป็นสะพานเปรม แล้วก็ มันมีถนนเข้าวัดแล้วก็ถนนเวียนรอบรอบเกาะ ตรงนี้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นจุดที่สวยมากครับ
ไปไปเดี๋ยวเก่งมาซื้อ
ดูดเอาดูดเอาไปแล้ว นี่อะไรคะเนี่ย
เมลอนค่ะ
โลเท่าไหร่คะเนี่ย
กิโลละร้อยยี่สิบบาทค่ะ โปรโมทฟาร์มอยู่นะคะ ตอนนี้ฟาร์มเป็นเอกเมลอนค่ะ
อันนี้อะคะ
นี่เสาวรสค่ะอันนี้เมลอนเราปลูกเองนะคะปลอดสารพิษจ้า สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ที่หวานกรอบเนื้อสีส้มค่ะ คุณลูกค้าจะรับไหมคะอร่อยค่ะ
ทานดีใช่ไหมคะ
ตัวนี้อ่าประโยชน์ของเมลอนนะคะ ช่วยคลายความเครียดนะคะ
จะมีอะไร โอโอเคค่ะ เอาสองลูกเลยสองกิโล
เออโอเคค่ะ โอเคค่ะได้ไหมเยียพอแล้วมั้งนานเกิน
ช่างช่างช่างนี่ช่างหนึ่งช่างสองลูก
อ๋อช่างช่างช่างนะคะ
อ๋อช่างค่ะ สักสองกิโลค่ะ ซื้อฝากคุณแม่หน่อย
เดี๋ยวได้สองลูกใช่ไหมคะค่ะค่ะค่ะ
สองลูกค่ะสองลูกค่ะ
ค่ะ
ลองทานดูที่จริงอะตัวสีเขียวมันจะอร่อยใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะมันจะหวานหอมค่ะ
สีเหลืองยังไม่เคยทานค่ะเดี๋ยวต้อง
เอออ่าลองต้องลอง